วันนี้พบกับนายสัตวแพทย์ชิษณุ ติยะเจริญศรีค่ะ ท่านเป็นรองประธานมูลนิธิช่วยชีวิตสัตว์ป่าแห่งประเทศไทยเป็นเจ้าของคลินิกโชคชัยรักษาสัตว์อยู่ที่ปากซอยสุขุมวิท 26 ค่ะหมายเลขโทรศัพท์ของคลินิก 022586751 ช่วงนี้มาติดตามเรื่องโรคตับในสัตว์เลี้ยงกันนะคะ
สวพ91เราพึ่งได้ เป็นสายใยเชื่อมถนนทุกเส้นทาง คือน้ำใจมอบให้กันไม่เคยจืดจางสวพ91เราพึ่งได้
FM91 คลินิกสัตว์เลี้ยง
ติดตามในช่วงนี้กันได้เลยนะคะกับคุณหมอชิษณุค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะนะคะเรื่องโรคตับในสัตว์เลี้ยงนะคะ ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะคุณหมอ
ครับ ก็ทบทวนนิดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ตับเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของเป็นว่าส่วนหนึ่งของทางเดินอาหาร นะครับ บางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าโอเค ทางเดินอาหารก็คือตั้งแต่ปากตั้งแต่
อืม
หลอดอาหารกระเพาะ
ค่ะ
ลำไส้ไล่ลงไปจนถึงลำไส้ใหญ่จนถึงก้น
ค่ะ
นะครับ ตับมันอยู่ข้างนอก
อืม
ข้างนอกของไอ้ทางเดินอาหาร แต่จริงๆแล้วตับมัน
ค่ะ
มันเป็นส่วนหนึ่งของทางเดินอาหาร
อืม
เพราะว่าอาหารที่ผ่านลงไปในกระเพาะลำไส้จนถึงลำไส้ใหญ่เนี่ยนะครับ เวลา มันย่อยแล้วเนี่ยนะครับ มันจะดูดซึมอาหาร
อืม
นะครับ ผนังลำไส้จะดูดซึมอาหารผ่านเข้าไปที่ตับ
ค่ะ
นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ มันต้องผ่านเข้าไปที่ตับก่อน และตับก็ทำหน้าที่ตั้งแต่
อืม
กำจัดสารพิษที่อยู่ในอาหาร
ค่ะ
นะครับ แล้วตับมันก็ไปสร้างน้ำดีนะครับ เพื่อย่อยไขมัน
อืม
นะครับ แล้วก็น้ำดีเนี่ยมันก็จะจับกับไขมัน แล้วก็ดูดซึมกลับเข้าไปที่ตับ
ค่ะ
นะครับ เพื่อเอาไอ้ไขมันออกนะครับ เพื่อเอาคอเลสเตอรอลออก แล้วก็เก็บสะสมในตับต่อ
อืม ค่ะ
นะครับ รวมทั้งเป็นตัวสะสมอาหาร นะครับ อย่างที่หมอเล่าให้ฟังว่าตับเนี่ยมันทำหน้าที่สะสมอาหารเนี่ยเต็มที่เนี่ยก็คือถ้าเราไม่กินอาหารเนี่ยนะครับ ประมาณ2วันมันก็จะดึงอาหารจากตับออกมาใช้นะครับเขาเรียกว่าไกลโคเจน
อืม
นะครับ
ค่ะ
เอามาใช้เป็นพลังงาน
อ๋อ
นะครับ ตับเป็นที่สะสมโปรตีน
อืม
นะครับนะโอเค โปรตีนที่ส่วนเกินที่มีการเก็บไว้มันก็จะ ที่ร่างกายดูดซึมเอาไว้มันก็เก็บสะสมเพื่อเอาไปสร้างเอาไปซ่อมแซมไอ้ส่วนที่สึกหรอ
ค่ะ
นะครับ เป็นแหล่งสะสมพลังงานที่เมื่อกี้หมอบอกนะครับ แล้วก็รวมทั้งพวกวิตามิน
อืม
นะครับ วิตามินที่ละลายได้ในไขมันเนี่ยมันก็จะสะสมที่ตับ
ค่ะ
นะครับ รวมทั้ง การสร้างเกล็ดเลือด การสร้างทำให้เม็ด เลือดไหลไม่หยุดเนี่ยนะครับ ตับก็ทำหน้าที่นะครับเพราะ
ค่ะ อืม
มันจะช่วยทำให้ อย่าง ที่หลายคนถามมาประจำนะครับ
ค่ะ
ว่าเกล็ดเลือดต่ำเกล็ดเลือดต่ำ
อืม
นะครับ เกล็ดเลือดต่ำจริง ๆ แล้วเนี่ยก็คือกินอาหารคุณภาพดี มีการออกกำลังกายที่เหมาะสม
ค่ะ อะฮะ
นะครับไม่ป่วย นะครับ
ค่ะ
เกล็ดเลือดมันก็จะกลับสูงขึ้นมาเป็นปกติ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเกล็ดเลือดต่ำมันความหมายของเขาก็คือร่างกายเขาไม่แข็งแรง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นตัวสำคัญ นะครับรวมทั้งการสร้างฮอร์โมน
อืม
นะครับตับสร้างฮอร์โมนหลายตัวนะครับซึ่ง การสร้างฮอร์โมนนี้เองเนี่ยก็คือ มันจะมีตั้งแต่เรื่องของฮอร์โมนที่ไปช่วยในการผลิตเม็ดเลือดแดง
ค่ะ
นะครับนะแล้วก็โอเคถึงสุดท้ายก็คือควบคุมน้ำหนักตัวเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตับ สุนัขที่อ้วนเกินไป นะครับไขมันจะไปพอกตับ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นโอเค
ค่ะ
สาเหตุที่ไขมันไปพอกตับเพราะมันดึงเอาไขมันออกจากกระแสเลือด
อืม
นะครับมาเก็บเอาไว้
อืมค่ะ
นะครับซึ่ง ก็คืออ้วนเกินไปนะครับไขมันก็ไปแทรกอยู่ตามเนื้อเยื่อตับนะครับแต่ถ้าโอเคผอมลงนะครับ
ค่ะ อืม
ร่างกายของสัตว์ก็จะไปดึงเอาไขมันพวกนั้นออกมาใช้
อืม
นะครับเพราะไขมันพอกตับเนี่ยมันทำให้ตับมันทำงานลำบากขึ้น
ค่ะ
นะครับมันก็เป็นอันตรายกับตัวสุนัขนะครับหรือแมว
อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเลี้ยงสัตว์ก็อย่าเลี้ยงให้อ้วนเกินไป การพาเขาไปเดินออกกำลังกายที่เหมาะสมนะครับ นี่คือสุนัขนะ
อืม
แมวเราคงพามันเดินออกกำลังกายยาก นะครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าสุนัขได้เดินออกกำลังกายนะครับเกล็ดเลือดมันก็จะขึ้น
อืม ค่ะ
น้ำหนักมันก็ไม่มากมันก็จะไม่อ้วนนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันอยู่ที่การดูแล
อืม อืม
แล้วตับเองเนี่ยมันไปพ่วงต่อนะครับก็คือเรื่องของหัวใจเรื่องของโรคไต
ค่ะ
นะครับเพราะว่าถ้าสารพิษอยู่ในกระแสเลือดเยอะเกินไปนะครับมันก็ไปทำให้ไตทำงานหนัก นะครับ
อืม
หรือว่าโอเค มีสารอะไรบางอย่างซึ่งร่างกายกำจัดไม่ได้เป็นสารพิษเนี่ย
ค่ะ
มันก็มีผลกับหัวใจ
อืมเกี่ยวข้องไปหมด
นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องระวังตับซึ่งเป็นถือว่าเป็นขั้นต้นเลย
ค่ะ
นะครับหมอถึงย้ำเสมอว่า
อืม
อาหารใช้อาหารคุณภาพดีให้เขากิน
ค่ะ
นะครับสุนัขกับแมวของเราจะได้ไม่ป่วยนะครับ
ได้ค่ะงั้นไปที่คำถามเลยนะคะจากคำถามสัปดาห์ก่อนนะคะคุณหมอที่ถามมานะคะจากคุณวัชรีค่ะถามมาว่าทำไมอาหารสำหรับแมวป่วยโรคไตค่ะถึงค่อนข้างมีราคาแพงถามว่าในนั้นมีส่วนประกอบอะไรบ้างคะคุณหมอคะ
ครับ อ๋อจริงๆส่วนประกอบมันมีเยอะมาก
แล้วมันดีใช่ไหมคะคุณหมอ
นะครับอย่างโปรตีนเนี่ยเขาก็จะต้องใช้พวกกลุ่ม hydrolyzed protein
ค่ะ
นะ hydrolyzed protein เนี่ยก็คือโปรตีนคุณภาพดีนะครับคือเอาเนื้อไก่หรือเอาเนื้อหมูหรือเอาเนื้อวัวมาย่อย
อืม
นะครับถ้าเทียบแล้วเนี่ยก็คือโปรตีนที่อยู่ในนั้นเนี่ยอยู่ในอาหารแมวมันเทียบเท่ากับคอลลาเจน
ค่ะ อืม
นะครับ เทียบเท่ากับย่อยแต่คอลลาเจนเนี่ยก็คือมันแยกออกมาอีกชั้นหนึ่ง
อืม
นะครับแต่ว่าโอเคถ้าในอาหารแล้วเนี่ยก็คือย่อยให้โปรตีนให้มันเล็กลงจะได้ดูดซึมง่ายขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับใส่สารบางตัวซึ่งไปดูดเอาพวก เรียกว่า เวลาในอาหารเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เวลาระบบร่างกายเขาย่อยเนี่ยมันจะมีส่วนที่ดีกับส่วนที่ไม่ดี
อืม ค่ะ
นะครับเขาจะใส่สารบางตัวเขาใช้คำว่า phosphate binder นะครับมันจะไปจับส่วนที่ไม่ดีแล้วก็ถ่ายออกมาเป็นอุจจาระ
อืม ค่ะ
นะครับไม่ดูดซึมเข้าร่างกายเกลือ
อ๋อ
จำนวนปริมาณเกลือจำนวนอะไรต่างๆเนี่ยต้องควบคุมให้มันเหมาะสม
ค่ะ
นะครับซึ่งราคาเขาถือว่าค่อนข้างแพง
อืม <chuckles>
นะครับราคาค่อนข้างแพงแต่โอเค
เห็นคนพูดถึงเยอะ
วิธีการเนี่ยถ้าเราไม่มีสตางค์จริงๆเนี่ยนะครับ
อา
เราก็ไปซื้อเอาปลาน้ำจืด
ค่ะ อืม
นะครับเอาปลาน้ำจืดสดนี่แหละนะครับลอกหนังออกแล้วเอาไปไมโครเวฟให้มันสุกหรือเอาไปนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อื ม ง่ายๆแบบนี้เลยเหรอคะ
นะครับแล้วก็ให้เขากิน
ค่ะ
อย่าใส่ ซีอิ๊วอย่าใส่ผงชูรสอย่าไปใส่อย่างอื่นลงไปถ้าเขายอมกินนะครับเนื้อปลาที่นึ่งมาแล้วเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
หมอว่าโอเคเลย
ปลาน้ำจืดนะคะ
นะครับอันนั้นก็ใช้ได้แล้วนะครับ
อ๋อค่ะนะคะต้องปลาน้ำจืดด้วยนะคะคุณหมอ
เพราะว่าจริงๆแล้วปลาทะเลเราก็ห่วงเรื่องคือ
<chuckles> อ๋อ
ห่วงเรื่องของ เกลือ
อืม
นะครับเพราะว่าเขาออกไปทำประมงไกล
ใช่ไหมคะก็ต้องใส่อะฮะ
นะครับกว่าจะกลับมาที่ท่าเรือเนี่ยเขาอาจจะต้องใส่เกลือลงไปในน้ำแข็ง
ค่ะ
นะครับเพราะว่าใส่เกลือลงไปในน้ำแข็งปั๊บเนี่ยน้ำแข็งมันก็จะเย็นจัด
อืม
นะครับ
อืม
เกลืออาจจะดูดซึมเข้าตัวเนื้อปลาได้
ค่ะนะคะเพิ่มเติมคุณวัชรีบอกว่า อาหารสำหรับแมวโรคไตเขาบอกว่าแล้วพอซื้อมาแล้วเนี่ยปัญหาคือแมวไม่ชอบกินด้วยค่ะคุณหมอคะ อันนี้เป็น
ก็อย่างนั้นอย่างที่หมอแนะนำใช้เนื้อปลา
อานะคะดีกว่า
นะครับให้เขากินเพราะว่าจริงๆจริงๆแมวป่วยเนี่ยมันเลือกยาก
ค่ะ อื
นะครับมัน
ม
เลือกอาหารให้มันกินยากมากเลยนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
เวลาเราซื้อเราก็ใช้ซื้อเป็นเนื้อปลาแล้วกันเพราะว่าอาหารพวกนั้นเนี่ย
ค่ะ
จริงๆแล้วตัวโปรตีนเวลาโมเลกุลมันเล็กลง
ค่ะ
นะครับยิ่ง ถึงเล็กถึงขนาดเรียกว่า amino acid เนี่ย
อืม
มันจะเป็นรสขม
เล็กมาก อ๋อเหรอคะ
นะครับมันจะมีรสขมนะครับโมเลกุลเล็กๆของไอ้โปรตีนเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นโอเคถ้ามันไม่ยอมกินจริงๆก็ใช้ปลาไปนึ่งไปเวฟ
อา ค่ะ อืม
นะครับให้มันสุกแล้วก็ให้เขากิน
ค่ะ
นะครับหมอว่าน่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับเพราะทำยังไงก็ได้ถ้าแมวที่เป็นโรคไตทำยังไงก็ได้ให้เขากินให้ได้
ได้ค่ะ ให้มันกิน
เพราะถ้าเขากินไม่ได้เขาจะตาย
ผสมข้าวได้ไหมคะคุณหมอ อันนี้ผสมข้าวได้ไหม
ข้าวใส่นิดเดียวพอ
นิดเดียวพอนะคะ <chuckles> ค่ะ
นิดเดียวพอนิดเดียว มื้อหนึ่งหมอว่าให้มันประมาณสัก1ช้อนชาก็พอแล้ว
อ๋ออย่าเยอะนะนะคะบางคนไม่เข้าใจใช่ไหมคะคุณหมอ
นะครับ ข้าวสวยสักช้อนหนึ่ง
อา
ช้อนชาหนึ่งนะครับนะถ้าเขากินได้ก็โอเค
ค่ะ ได้ค่ะ
จะใส่เนื้อปลา ให้เยอะนะครับ
อืมอืมได้ค่ะข้าวน้อยปลาเยอะนะคะอันนี้ตามหลักนะคะมันจะได้แบบว่ากินโปรตีนได้เยอะๆส่วนคุณสมใจค่ะถามมาว่าแมวเพศเมียค่ะคุณหมอตอนนี้มันอายุ5ปีน้ำหนัก10กิโลมีวิธีการสังเกตอย่างไรว่าจะเป็นเบาหวานหรือไม่คะคุณหมอ
ครับ ครับ ต้องเจาะเลือดตรวจ
อย่างเดียวใช่ไหมคะถ้า5 ปีน้ำหนัก 10 กิโลเป็นยังไงคะคุณหมอคะ
คือ โอ้มันอ้วนเกินไป
<chuckles>
เพราะว่าถ้าเป็นกลุ่มแมวไทยเนี่ยเต็มที่6 กิโลก็โอเคแล้วล่ะ
ค่ะ เหรอคะ
นะครับนะหรือแมวฝรั่งก็เหมือนกันมีแมวพวกเดียวก็คือเขาเรียกว่าเมนคูนนะครับน้ำหนักของพวกนี้เนี่ยขึ้นไปถึงประมาณ10กว่าโล
อืม อืม โอ้ยค่ะ
นะครับพวกนั้นเป็นแมวไซส์ใหญ่
อา
นะครับมี เรียกว่ามีสายเดียวในโลกนะครับเรียกว่าเมนคูน
ค่ะ ค่ะ
นะครับนะซึ่งปกติแล้วในไทยเขาไม่เลี้ยงกันนะครับ
อ๋ออย่างแมวอ้วนเนี่ยโรคอะไรที่ควรระวังคะคุณหมอ
โรคเบาหวานเลยแหละ
เนี่ยแหละที่เขาบอกใช่ไหมคะว่ามีวิธีการดูอย่างไรคุณหมอพอเทียบตารางได้ไหมคะว่าอายุปีหนึ่งน้ำหนักไม่ควรเกินกี่กิโล
<laughs> ใช่ใช่ นะครับหรือ มันเป็นรายละเอียดเยอะนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อ๋อ อืมๆ
หมอว่าไปหาในเน็ตน่าจะมีตัวเลขให้เราเห็นชัดกว่า
อื ม ค่ะ
นะครับอย่างโอเคถ้าน้ำหนักตัวเนี่ยนะครับประมาณสัก5 เดือนเนี่ยเต็มที่หมอว่ากิโลเดียวเอง
อืม อื
นะครับแต่บางคนเลี้ยงไปปลาก็ไป2
ม
กิโลแล้วนะครับ
ค่ะ นะคะก็ระมัดระวังเรื่องของการให้อาหารนิดหนึ่งบางคนเนี่ยชอบเห็นสัตว์กินกินแล้วมีความรู้สึกว่าเออเราให้เขาได้เต็มที่ใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วมันให้เกิน
ครับ ให้ใจให้เกิดจริงๆแล้วไอ้ส่วนที่เกินเนี่ย
อืม ค่ะ
คือส่วนของคาร์โบไฮเดรตนะครับก็คือข้าว
อ๋อ ค่ะ
เขาใส่ข้าวให้มันกินเยอะเพราะฉะนั้น
อืม
เวลาข้าวกินเยอะเกินไปเนี่ยนะครับข้าวเนี่ย มันถูกย่อยมันกลายเป็นไตรกลีเซอไรด์และไตรกลีเซอไรด์เนี่ยมันเป็นส่วนที่สะสมเข้าไปอยู่ในเซลล์ไขมัน
อืม ค่ะ
นะครับแล้วมันก็อ้วนขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อืมเดี๋ยวมันจะมีผลนะคะต่อโรคด้วยนะคะ
ครับ
อาได้ค่ะนะคะถัดมาคุณทองอินค่ะถามมาว่าถ้าเอาสัตว์เลี้ยงมานอนบนเตียงกับเราโอกาสที่จะทำให้เกิดโรคมีมากน้อยแค่ไหนคะคุณหมอคะ ไม่ได้บอกว่าสัตว์เลี้ยงอะไร
จริงๆจริงๆสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะครับ
อืม
ถ้าเราแน่ใจว่าเราเลี้ยงสะอาด
อืม
นะครับแล้วเรามีการควบคุมโรคก็คือโอเคเราเอามาเลี้ยงและเลี้ยงแยกไว้เนี่ยอย่างน้อย1 เดือน
ค่ะ
นะครับแล้วเขาไม่ปรากฏอาการของโรคแล้วก็มีการควบคุมเห็บเหาไรหมัดอย่างถูกต้องเนี่ยนะครับ
อืม
เขานอนกับเราก็ไม่ใช่ปัญหา
อื
นะครับนะเพราะฉะนั้นหมอถึงย้ำประจำว่าเลี้ยงสัตว์เลี้ยงให้เขาสะอาด
ม ค่ะ
ถ้าเขาสะอาดแล้วมันคือเด็กในบ้าน
ค่ะ
นะครับอย่างหลาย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 ครั้งเนี่ยอย่างเรื่องเห็บเหาไรหมัดเนี่ยนะครับ คนไทยเราหมอใช้คำว่าคนไทยเรา นะครับเพราะว่าที่หมอเห็นอย่างจีนเอง
ค่ะ
เขาควบคุมเห็บหมัดนะเขามีวินัยมากเลยนะ
อ๋อเหรอคะ
พอ ถึงเวลา ยาฆ่าเห็บหมัดที่หยดหลังหรืออะไรหมดเนี่ยเขารีบมาซื้อต่อ
อื
นะครับเขาก็จะใช้ต่อเนื่องกันนะครับเพราะฉะนั้น
ม ค่ะ
คนไทยเราไม่ค่อยซื้อนะครับนะพอยาฆ่าเห็บหมัดหมดเนี่ยนะครับอย่างเมื่อ
อืม
3-4 วันที่แล้ว นะครับก็เลี้ยงแมวอยู่ในคอนโด
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับนะยาฆ่าเห็บหมัดใช้หมดไปแล้ว
อา
นะครับเอาหยอดหลังหยอดไปหมดแล้วปรากฏว่าหมดไปเป็นปี
ค่ะ อ้าว <chuckles>
นะครับหยอด คือให้ไปตั้งแต่ตอนที่เขามาฉีดวัคซีน
ค่ะ
นะครับจนกระทั่งครบกำหนดฉีดวัคซีนแล้วก็ไม่ได้มาฉีด นะครับปรากฏว่าแมวมันเกาหูไอ้ตรงระหว่างคิ้วกับหู
อืม อืม
นะครับ นะปรากฏว่าเกาจนเยินเลยเป็นแผลเลือดออกเลย
อืม ค่ะ
นะครับตอนแรกเขาบอกว่า มันเป็นความผิดปกติเป็นฟีโรโมนหรือเปล่านะครับ หมอบอกไม่ใช่ตรงนั้นนะมันไม่เกี่ยวกับฟีโรโมนมันคัน
อ๋อ ค่ะ
นะครับ นะก็คือเขาไม่หยอดควบคุมพวกไรในหู
อืม อืมอืม
นะครับไม่ควบคุมพอไม่ควบคุมปั๊บเนี่ยมันก็เกาคันจนมันบวมแล้วเป็นแผลขึ้นมาด้วยนะครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งต้องใช้
ค่ะ
คือพอหมอเห็นแผลเนี่ยหมอโอ้ยมันคันอย่างนี้มาเป็นเดือนๆแล้ว
ไม่ใช่แล้ว ค่ะ
นะครับนะฮะ
อืม
ก็โอเคเอาเห็บยาฆ่าเห็บหมัดไปหยอดนะครับ
อืม
ต้องใช้ยาปฏิชีวนะต้องใช้ยาลดการบวมต้องใช้ยาลดอาการคัน
ค่ะ
หมอบอกว่ากว่าจะควบคุมได้เนี่ยนะไอ้ตัวไรเนี่ยมันอยู่ในห้องเราเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้
อืมค่ะ
นะครับควบคุมกันเป็นอาจจะ 3 เดือนมั้งถึงจะควบคุมได้นะครับ
เหมือนซ่อนอยู่ ค่ะ ค่ะคุณหมอคะแต่ว่าตอนเนี้ยนะคะไถดูในโลกออนไลน์นะมันก็มีการขายพวกยากำจัดเห็บหมัดนะคะในราคาถูกเสียด้วยค่ะคุณหมอตรงเนี้ยนะคะเขาได้รับอนุญาตให้มาขายตามออนไลน์นี้ได้ด้วยเหรอคะคุณหมอคะ
จริงๆแล้ว
อืม
ปัญหาเมืองไทยเนี่ยนะครับในวงการสัตวแพทย์เองเราก็มีการคุยกัน
ค่ะ อ๋อ
นะครับว่าเพราะในต่างประเทศเนี่ยเอาใกล้ๆเลยนะครับก็คือสิงคโปร์เนี่ยทำไม่ได้ผิดกฎหมายนะครับ
ค่ะ
pet shop ห้ามขาย
อืม ค่ะ
นะครับหรือว่าฮ่องกง นะครับแต่ว่าประเทศเราเนี่ยก็คือยาพวกนี้เนี่ยไปขาย
อืม
ใน pet shop
อืม
นะครับแต่ว่าโอเคในสิงคโปร์ ในไต้หวันอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับหรือว่าฮ่องกงเนี่ย
ค่ะ
ยาควบคุมเห็บหมัดเนี่ยถ้าไปซื้อที่คลินิกหรือโรงพยาบาลสัตว์เนี่ยนะครับราคามันแพงมาก
อืม
นะครับก็คือมันเท่ากับราคาขายเมืองไทยเนี่ยบวกค่า doctor fee
อืม
นะก็คือค่าหมอใส่ลงไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นราคาของเขาเนี่ยนะครับเมืองไทยเราขายกล่องหนึ่งประมาณ
ค่ะ อ๋อ
700-800 บาทนะครับที่นั่นเขาขายกล่องหนึ่งก็ประมาณ
อืม อืม
1,500นะครับแต่เขาก็ยังซื้อแต่ว่าโอเคหลายคนเขาก็มาซื้อเมืองไทย แต่เขารู้เลยมาซื้อเพชรมาซื้อคลินิกสัตวแพทย์ก็ไม่ได้ไปซื้อที่
อ๋อเหรอคะ
pet shop
อ๋อ
นะครับเพราะประเทศเขาของเขาซื้อใน
ค่ะ
pet shop ไม่ได้
อาค่ะ
นะครับซึ่งจริงๆแล้วก็เคย หลายคนเวลาสัมมนา นะครับในวงการสัตวแพทย์เนี่ยก็ถาม
อืม
นะครับ เขาก็บอกว่าเขาทำอะไร คนสัมมนาเขาบอกเขาทำอะไรไม่ได้หรอก
อื
<laughs> บริษัทเป็นคนทำ
ม อ๋อเหรอคะ อา
บริษัทเขาทำผิดเองหรือไม่นั้นมันมีวิธีการก็คือ
อืม
มีหมอบางคนสั่งทีละเยอะๆแล้วก็ไปปล่อย pet shop นะครับ
ค่ะ อ๋ออาจจะมีแบบนั้นนะคะแต่จริงๆแล้วถ้าพูดถึง ยาที่หยอดเห็บหมัดเนี่ย เออมันมีข้อห้ามอะไรที่ใช้แล้วอันตรายต่อตัวสัตว์เลี้ยงด้วยไหมคะถ้าเกิดเรามาใช้เอง
อ๋อมันต้องใช้ให้ถูกต้อง
เห็นไหม
นะครับอย่างยาหยอดเนี่ยทำไมเขาใช้ยาหยอดยาหยอดเนี่ยมันเป็นยาฆ่าแมลงเลย
ระวังด้วย ค่ะ อาค่ะ
นะครับแล้วเวลาหยอดเนี่ยมันจะมีวิธีการหยอดก็คือ
อืม
ก่อนอาบน้ำ2 วัน
อืม
แล้วก็ ถึงจะหยอดให้ปั๊บเนี่ยอีก2 วันเนี่ยห้ามอาบน้ำ
ค่ะ
แล้วถ้าอาบน้ำแล้วอย่างน้อยอีก2 วันถึงจะหยอดได้
อืม
นะครับคือมันมีข้อกำหนดอยู่ นะครับยาหยอดทุกชนิดจะข้อกำหนดจะเป็นแบบนี้หมด
อืม
นะครับ
อืมค่ะ
นะแล้วก็โอเค ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือเพทช็อปเนี่ยเขาไม่รู้ไอ้สิ่งเหล่านี้
อืม
นะครับเพราะในวงการสัตวแพทย์เนี่ยเวลาเขาจะเอายาตัวไหนมาใช้เนี่ยนะครับเขาจะมีการสัมมนาของสัตวแพทย์ก่อน
ค่ะ อ๋อ
นะครับแล้วก็จะได้ใช้ได้ถูกต้อง
อืม
นะครับแต่ว่าเวลาปล่อยไปในเพทช็อปแล้วเนี่ย
ค่ะ
นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เขาบอกว่า หลายคนเขาบอกไปซื้อยี่ห้อตัวเดียวกับที่หมอขายนี่แหละ
อืม <chuckles> ค่ะ
ที่เพทช็อป
ค่ะ
เพราะว่ามันใช้ไม่ได้ผล
อ๋อเหรอคะ
หมอก็บอกว่า ก็จำได้หรือเปล่าล่ะหมอเคยสอนว่าไงว่าตัวนี้ต้องหยอดยังไง
<chuckles> อ๋อวิธีการหยอด
เขาบอกเขาจำไม่ได้
อ๋อ
นะเขาบอกเขาทำไม่ได้หมอก็บอกโอเคถ้าคุณมาซื้อที่นี่หมอก็จะย้ำทุกครั้งที่คุณซื้อ
ค่ะ อืม
นะครับว่าโอเคคุณจะใช้ยังไงหยอดตรงจุดไหนเพื่อไม่ให้เป็นอันตรายกับตัวสัตว์
ค่ะ
นะครับนะมันก็จะมีสิ่งเหล่านี้ให้ไปด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว
ค่ะ
เขาเรียกว่ามันเป็น technical product
อืม
นะครับไม่ใช่เป็นการเลี้ยงทั่วไปเพราะมันเป็น
ต้องใช้ให้เป็น
technical มันต้องมีความรู้ที่จะใช้มัน
อา ค่ะ
นะครับ
คุณหมอคะอย่างพวกยาหยอดเห็บหมัดเนี่ยมีของปลอมไหมคะระบาดมีไหมคะ
อ๋อมี
มีด้วยเหรอคะ อ๋อเหรอคะก็ต้องระวัง
นะครับเพราะฉะนั้นต้องระวัง
เอ๊ะปกติมันต้องผ่านองค์กรในการตรวจสอบไหมคะอยงอยอยเนี่ยมีไหม <chuckles>
อ๋อพวกนี้ผ่านหมดผ่านอย.หมด
อย่างของ อ๋อก็ต้องผ่านเหมือนกันให้ดูตรงนี้ได้ใช่ไหมคะ
ผ่านเหมือนกัน ผ่านต้องผ่านอย.จดทะเบียนผ่านอย.ทุกอย่างผ่านอย.แล้วก็ผ่านกรมปศุสัตว์ด้วยว่าเป็น product ที่ใช้ในสัตว์นะครับแล้วมันต้องมีการระบุชัดเจนทั้งหมดเลย
อ๋อ อ๋อทั้งสองอย่าง อืม ค่ะ นะคะ
นะครับไม่ผ่านไม่ได้นะครับเพราะยาพวกนี้เนี่ยนะครับถ้าใช้ผิดวิธีเนี่ยก็สัตว์ตาย
ค่ะ นั่นน่ะสิคะ
หรือถ้าเขาเอาไปใช้ผิดวิธีในคนคนก็จะตายด้วย
ค่ะ
นะครับ
คือตอนเนี้ยเวลาคนเขาเอา product มาขายในออนไลน์เนี่ยมันไม่มีใครตรวจสอบไหมคะคุณหมอถ้าเราไม่ฝากเตือนตรงเนี้ยหน้าไมค์เนี่ยนะคะบางคนก็เห็นเขามีโฆษณาไปใช้คือบางครั้งเขาโฆษณาชวนเชื่อค่ะคุณหมอแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะเขาอาจจะแบบว่าใช้กลยุทธ์ด้านราคาแล้วก็บวกกับการโฆษณาที่แบบว่าหลอกคนนะคะให้ฟังแล้วเออถ้าใช้ของเขาเนี่ยนะคะก็จะใช้ได้ผลประมาณนั้น ทีนี้วิธีการดูก็ต้องดูตรงนี้ใช่ไหมคะว่าผ่านอย.หรือเปล่าหรือผ่านทางกรมปศุสัตว์หรือไม่ ถึงจะมั่นใจได้ใช่ไหมคะคุณหมอคะ
ถูกต้อง
อางั้นต้องระวังด้วย
นะครับซึ่ง มันก็ไม่มีการโฆษณาในยาสัตว์
อืม
นะครับว่าโอเคอันนี้คือของจริงอันนี้คือของปลอม
อืมค่ะ
นะครับเพราะว่าจำนวนคือยาที่ใช้กับคนกับใช้กับสัตว์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ปริมาณตลาดเนี่ยนะครับ ตัว capital นะครับตัวเงินที่อยู่ในตลาดเนี่ยมันแตกต่างกัน
อืม ค่ะ อ๋อเหรอคะ
นะครับอย่างในคนเนี่ยเอาอย่างง่ายๆก็คือพาราเซตามอลเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ปีหนึ่งเนี่ยใช้เป็นหลายหมื่นล้าน
ค่ะ
นะครับแต่ว่าในสัตว์เนี่ยนะครับตัวเดียวเนี่ยนะครับยาตัวหนึ่งเนี่ยหมอว่าใช้อย่างมากก็อาจจะประมาณสัก100
คนใช้เยอะ
ล้านมั้ง
อืม
นะครับ ขายทั้งปีเนี่ย100 ล้านแต่ว่าของอย่างแค่พาราเซตามอลยาพื้นฐานตัวเดียวเนี่ยเป็นหมื่นล้านเป็นแสนล้าน
ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้น เวลาที่เขาเอายาตัวอื่นเข้ามาแทนเช่น
ค่ะ
ใช้ใบกระท่อมเพื่อแก้ปัญหาเรื่องถ้าใช้อย่างถูกต้องเนี่ยก็แก้ปัญหาเรื่องการเจ็บปวดนะครับเทียบเท่ากับพารา
อืม ค่ะ อ๋อ
นะครับแต่ว่าโอเคก็จะมีคนออกมาต่อต้านอย่าใช้อย่าใช้ห้ามใช้
ค่ะ อืม
มันเป็นยาเสพติด
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วมันเป็นสมุนไพรพื้นบ้านที่เขาใช้กันมานานแล้ว
อืมได้ค่ะจริงๆมีคำถามหนึ่งแต่ว่าน่าจะต้องใช้เวลาในการตอบเดี๋ยวขอทิ้งคำถามนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณหมอมาตอบให้หน่อยนะคะ
นะครับ
ทางด้านคุณรัตนาถามว่าการไม่ขูดหินปูนเนี่ยจะทำให้สุนัขเนี่ยเป็นโรคหัวใจได้หรือไม่เพราะเขาบอกว่าหินปูนเป็นแบคทีเรียที่ อาจจะสามารถนำไปสู่การเป็นโรคหัวใจในสัตว์เลี้ยงได้เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณหมอมาตอบให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับได้
โอเคนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ที่คำถามคุณรัตนาตรงนี้ไว้ก่อนรบกวนคุณหมอในวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะคุณหมอคะ
ครับสวัสดีครับ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะเวลาหมดพอดีค่ะเดี๋ยวตอบนะคะให้กับคุณรัตนาในวันพรุ่งนี้แบบยาวๆเลยนะคะวันนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ฟังกันไปก่อนนะคะพรุ่งนี้พบกับคุณหมอนายสัตวแพทย์ชิษณุติยะเจริญศรีกันได้ใหม่ค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
FM91 คลินิกสัตว์เลี้ยง